สวัสดีครับ ร้าน MR. BIKE นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น TTS จักรยานรถไฟฟ้า 3 ล้อนะฮะรุ่นใหญ่หน่อยครับ รุ่นนี้ก็ มีโครงหลังคาแข็งแรงนะครับ มี 2 ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีกระจกข้างหน้าเป็นกันฝุ่น นะฮะ ก็ เรามาดูกันครับ นะครับว่ารายละเอียดของรถเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากการเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจอดิจิตอลนะครับ ก็จะมี อันนี้จะบอกความเร็วนะครับ อันนี้บอกปริมาตรแบตนะครับ อันนี้ก็คือสีเหลืองสี แดงเนี่ย ถ้าสีเขียวลดลงมาถึงครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ก็ขอให้ชาร์จได้เลยครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ก็คือสถานะคือแบตเต็มนะครับ อันนี้คือความเร็วหมายถึงว่า ระยะทางที่ใช้ไป ของรถคันนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีเสียง ก็จะมี ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะฮะตรงนี้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้า โอเคอันนี้คือไฟหน้า แล้วก็แต่นะครับโอเค อันนี้คือเดินหน้า อันนี้คือถอยหลัง นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเราปิดมันก็จะถอยหลัง โอเค นี่เดินหน้านะครับ อันนี้คือ1 2 3เนี่ยก็คือระดับความเร็วของมอเตอร์ ความแรงของมอเตอร์นะครับ สามารถปรับได้ นะครับตัวนี้ก็จะมีเบรกทั้งเบรกมือนะครับ สองข้างเลยนะครับ แล้วก็เบรกเท้า นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มี เบรกเอาไว้หยุดรถเหมือนรถยนต์เราเลยนี่นะครับเราก็จะไม่ไปไหนเลย นะครับ กุญแจก็จะให้มา2ชุดเป็นกุญแจรีโมท นะครับนี่ก็คือระบบเบรก safety นะครับ เวลาเราจะเบรก safety เราก็ กดอย่างนี้นะครับ กดกึกค้างไว้นะครับ มันก็จะ safety มันก็จะไม่ซ้ำมันก็จะบิดไม่ไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดกึกนึงก็ไปนะครับ มันก็จะรถก็เลื่อนได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็คือเรามาดูครับ เราจะเปิดเบาะข้างหลังยังไง รุ่นนี้ เบาะกว้างมากครับ มีที่เก็บของ2ที่ นะครับ ก็คือมีตรงนี้1ที่นะครับ อันที่2เราดึงสลักออก ดึงสลักตรงนี้นะครับ ดึงสลักนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเบาะตรงนี้ได้ อย่างนี้นะครับ โอ้อย่างเงี้ยฮะกว้างมากครับสำหรับ ที่จะไปตลาดแล้วใส่ของได้ นะครับ ก็ความกว้างก็น่าจะประมาณสัก50คูณ60เซนติเมตรได้เลยนะครับโครงเหล็กหลังคาแข็งแรงครับมีกระจกมองข้าง นะครับ แล้วก็ มีที่ล็อกกุญแจด้านหลัง นะครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> ในส่วนของแบตเตอรี่นะที่เก็บแบตเตอรี่ นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น20 แอมป์ 12 โวลต์แบตเตอรี่ 4 ลูกนะครับ แล้วก็ชาร์จตรงนี้ นะครับชาร์จไฟบ้านตรงได้เลยครับนะครับเรามีอะแดปเตอร์ให้ นะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน MR. BIKE นะครับ 0851085588 นะครับรุ่นนี้มีทั้งหมด4สีนะครับสีขาวสีเขียวสีฟ้า แล้วก็สีแดง นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ